สวัสดีครับ
มันยังไม่รันหรือเปล่า
วันนี้ เรากำลังจะเดินทางไปตก King Salmon นะครับที่ Sammamish River นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการ เดินทางไปนะครับผม ตอนนี้เราได้โซเฟอร์โชเฟอร์คนใหม่นะครับเพิ่งได้กับขี่ได้ใบขับขี่มาหมาดๆเลย นะฮะ ไปกันสามคนครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมการ ตกปลา เป็น King Salmon นะครับ แต่ว่ากำลังจะขึ้นมาวางไข่ ในแม่น้ำนะครับ แล้วก็ที่เราจะไปตกกันเนี่ยมันจะ เป็นเสมือนปากทางนะครับที่ แซลมอนจะว่าย ขึ้นไป วางไข่นะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันแรกของการเปิด ให้ตกปลานะครับ ในช่วงฤดูกาลที่เขาเปิดก็คือจะเปิด วันนี้เป็นวันแรก เดือนนี้เดือน สิงหาคมนะครับ เปิดตลอดเดือนนะครับ เปิดแค่หนึ่งเดือน นะครับสำหรับที่นี่ วันนี้เป็นวันแรกก็จะมีรถแค่นิดหน่อยนะครับ นี่ฮะที่จอดอยู่สามคัน แล้วมีจอดอยู่ด้านนู้นอีกหนึ่งคัน ปกติ ถ้าช่วงที่ปลาเยอะๆนะครับนี่ครับ จะจอดเต็มข้างทางยาวไปนู่นเลยครับ ยาวไปประมาณ หนึ่งกิโลได้ <coughs> นะฮะ เดี๋ยว เราก็เตรียมตัวนะครับ เตรียมอุปกรณ์ มีทั้ง ชุด ลงน้ำนะครับ แล้วก็วันนี้เราเตรียมคันเบ็ดมาประมาณ สี่ห้า คัน ครับผม <coughs> จะมีชุดลงน้ำอยู่ด้านหลัง นะฮะเดี๋ยวเราจะ ลงไปดูก่อนนะครับว่าปลา มันมีหรือเปล่านะครับ ช่วงช่วงแรก นะฮะแต่ถ้าเป็นช่วงกลางๆเดือนเนี่ย คิดว่ามีแน่นอน นะครับ เพราะว่าคนเยอะแน่นอน ก็ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ที่เราได้มา วันแรกเลยของการเปิด ให้ตกปลาคิงแซลมอนนะครับนี่ครับด้านหลังอุปกรณ์จะอยู่ด้านหลังหมดเลย นะฮะชุดลงน้ำ เนี่ยครับ เราก็เตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดไปนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดิน เดินเลาะไปแม่น้ำจะอยู่โน่นครับจะอยู่ทาง ทางสุดๆ เอ่อเขตพื้นที่ของบ้านหลังนี้ นะครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะ เดินเดินเท้าไปนะครับผม